สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการสร้างโค้ดนาฬิกาปลุกแบบเรียบง่ายนะครับ โดยภาษา Python นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือ 1. เพื่อการศึกษาการทำงานของโปรแกรมจัดการเวลาในภาษา Python 2. เพื่อสร้างโปรแกรมนาฬิกาปลุกที่สามารถตั้งเวลาได้ 3. ฝึกใช้ Data Time Time และ WinSound นะครับ ไลบรารีที่ใช้ก็คือ Data Time นะครับ คือตัวจัดการเวลา Time ใช้หน่วงเวลานะครับ WinSound เพื่อเล่นเสียงแจ้งเตือนนะครับ ขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม 1. รับเวลาปลุกจากผู้ใช้ 2. โปรแกรมจะวนลูปเช็คเวลาปัจจุบันทุกวินาที 3. เมื่อเวลาตรงกับเวลาที่ตั้งไว้ โปรแกรมก็จะทำงาน 4. ระบบจะส่งเสียงเตือนและแสดงข้อความว่าถึงเวลาปลุกแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ ผู้ใช้สามารถตั้งเวลาปลุกได้รูปแบบที่เข้าใจง่ายและมีเสียงแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลานั้นจริงนะครับ ตัวอย่างโค้ดก็จะประมาณนี้นะครับผม การทำงานของโค้ดนี้ก็จะมีอยู่ 4 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 คือการนำเข้าโมเดลนะครับ Data Time ใช้ดึงเวลาปัจจุบัน Time ใช้หน่วงเวลานะครับ WinSound ใช้เล่นเสียงแจ้งเตือน ส่วนที่ 2 จะเป็นฟังก์ชัน Alarm นะครับ ฟังก์ชันนี้จะวนลูปเช็คเวลาทุก 1 วินาที และแสดงเวลาปัจจุบันแบบเคลื่อนที่เคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ บนบรรทัดเดียว ส่วนที่ 3 จะเป็นส่วนตัวตรวจจับเวลาปลุกนะครับ ถ้าเวลาปัจจุบันตรงกับเวลาที่ตั้งไว้ ก็จะมีข้อความแสดงขึ้นมา แล้วก็มีเสียงปลุกดัง 5 ครั้งนะครับ จากนั้นก็จะเบรกออกจากลูปและจบโปรแกรมนะครับ ส่วนที่ 4 จะเป็นส่วนรับค่าจากผู้ใช้นะครับ รับเวลาปลุกจากผู้ใช้ เช่น 7:30 2 ก็จะเป็นการพอรับค่าผู้ใช้เสร็จก็จะให้เรียกใช้ฟังก์ชัน alarm เพื่อเริ่มจับเวลานะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดนะครับผม ลองไปใช้กันดูครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ